สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิวนะคะ เจ้าของเพจ Green for House นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกน้องอโลคาเซีย หรือแก้วสารพัดนึกของไทยเรานะคะทำยังไงให้รากน้องไม่เน่า แล้วก็แทงยอดใหม่ตลอดเลยนี่หมิวมียอดใหม่อีกแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ชูก่อน นี่นะคะ การเลี้ยงอโลคาเซียหรือแก้วสารพัดนึกของหมิวนะคะหมิวจะใช้วิธีการเลี้ยงนะคะแบบตะกร้าสำหรับเลี้ยงเฟิร์นหรือตะกร้ากล้วยไม้นั่นเองนะคะ สังเกตดูรากน้องได้เลยรากฟูมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะช่วยลดนะคะ การเน่าของรากการเน่าของรากเกิดจากหนึ่งรดน้ำเยอะ หรือ ดินที่ใช้ในการปลูกค่ะวัสดุปลูกอะค่ะแน่นเกินไปนะคะ จะส่งผลให้การระบายน้ำภายในต้นหรือในกระถางเนี่ยค่ะ ไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ การที่เราเลือกวัสดุปลูกนะคะ ก็มีส่วนสำคัญเช่นกันนะคะ ในสูตรของที่สวนนะคะจะใช้เป็น peat moss นะคะเพอร์ไลท์นะคะกากมะพร้าวสับนะคะแล้วก็ดินดินใบก้ามปูนะคะ ทุกอย่างนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่วัสดุหลักๆก็ใช้ตามนี้เลยนะคะ ของที่สวนนะคะ แก้วสารพัดนึกรดน้ำทุกวันตอนเช้านะคะ ตอนนี้ขายออกไปหมดแล้วนะคะ จะเหลือเฉพาะตัวก้านชมพูนะคะ ที่กำลัง ปั้นให้สวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะขายออกไปหมดแล้วนะคะ ก็รอชุดใหม่ก็ ยังโตช้าอยู่ด้วยสภาพอากาศตอนนี้คือที่สวนฝนตกทุกวันเลย แล้วก็ตกในช่วงกลางคืนนะคะ เราเลี้ยงเป็นสวนเปิดนะคะ อาจจะช้านิดนึง แต่รับรองว่าเราจะมีต้นสวยๆแบบนี้ออกมาจำหน่ายให้คุณลูกค้าที่ชื่นชอบต้นไม้ของร้านเราแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย